จากขวาไปซ้ายบ้างนะครับ หลังจากที่ครึ่งแรกนี่ทั้งสองทีม
ปัดหมื่นนะครับ สำหรับทีมเยือนนะฮะสุราษฎร์ธานี FC วันนี้นะฮะมาในชุดเสื้อสีส้มจิตหมายเลข 25 เล่นหมายเลข 7 นายฟารุสปาตี เริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ทีเดียวนะครับเรียกว่าตลอด
หมดเวลาการแข่งขันครับทั้งสองทีมไม่สามารถเท่ากันนะครับผล